ตอนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature ตรงนี้โดยผมโดนัทครับ ก็สวัสดีทักทายทุกท่านละกันครับ Timeline แรกในวันที่ 12 วันพุธฤดูหนาวนะครับสำหรับปีแรก ก่อนอื่นก็มาเช็คสภาพภูมิอากาศวันถัดไป วันถัดไปจะมีหิมะตกนะครับ ส่วนวันนี้ หิมะน่าจะไม่ตกถ้าจำไม่ผิด เรียกน้องหมาก่อนละกัน เอาเรียกเฉยๆแต่ว่าผมเอา ลูกบอลให้ดีกว่าก็ยังดูแลแบบเดิมนะครับ แม้ว่าจะเลยในช่วงของเทศกาลแข่งสุนัขไปละ ปึ๊บ ก็เก็บไว้ เดี๋ยวผมโยน หลบๆน้องหมานิดนึง เดี๋ยวพาออกไปข้างนอก วันนี้น่าจะไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายนะครับ เท่าที่ดูละ หรือว่ามี เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็ ผมเช็คดู เดี๋ยวผมเอาข้าวโพดไปทำอาหารไก่ด้วยดีกว่า มันจะได้เติมปริมาณ ผมไม่อยากให้มันต่ำกว่า 999 990 อะไรแบบนี้ น่าจะพูดว่าไม่อยากให้ต่ำกว่า 900 ประมาณนี้มากกว่าครับ ก็โอเค ก่อนหนึ่งก็ออกไปก่อน วันนี้วันที่ 12 แล้วเดี๋ยวผมไปเช็คที่บ้านของคุณปู่ Saibara อีกทีหนึ่งว่า จะต้อง ได้รับเครื่องทำ Cheese แล้วหรือยังนะครับ แล้วก็อาจจะไปทำ เครื่องทำไหมพรมเนี่ยนะครับ น่าจะเป็น yarn maker นะครับ เดี๋ยวไปเช็คอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ น่าจะ5ตัว เดี๋ยวมาเร่งให้คนแคระทำงานก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็อยากให้มันเคลียร์เสร็จแต่ละจุดไปแล้วกัน ก็น่าจะออกไปหมดแล้ว ก็ได้อยู่ที่ 963 นะครับสำหรับอาหารไก่ ตอนนี้ก็ คือถ้าไปบ้านปู่ Saibara ตอนนี้น่าจะเปิดตอน 8 AM ก็ฆ่าเวลาก่อนแล้วกัน ก็ยังได้ปลาตัวเล็กๆ แต่ว่าไปเช้าเนี่ยถ้าจะไปใช้บริการอะไรคุณปู่ Saibara เนี่ยคุณปู่ก็ยังไม่ทำงานนะครับ อีกทีน่าจะเป็น 9 AM ซะมากกว่า เครื่องทำ Cheese นะครับที่คุณแบบ ต้องการเนี่ยก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ปู่ก็บอกว่าก็ได้จะส่งไปให้ก็ขอให้ enjoy สนุกกับการใช้นะ ปุ๊บก็น่าจะเรียบร้อย ทักให้เห็นก็ได้ เนี่ยคุณปู่ก็ คุยไปทางอื่นมากกว่ายังไม่เปิดร้านนะครับ งั้นเดี๋ยวผมทำเนื้อหาเกี่ยวกับ เครื่องทำ Cheese ดีกว่านะครับแหมก็นึกหลงกับเครื่องทำมายองเนส ก็จะได้ขยายเนื้อหาเพิ่มที่สำหรับตัดต่อแยกอีกทีหนึ่งครับ งั้นก็คงจะต้องมาขยาย รายละเอียดนิดหนึ่งนะครับในการเช็คกดปุ่มสามเหลี่ยมเกี่ยวกับ ทางด้าน การแปรรูปจากนมไปเป็น Cheese แบบนี้ ก็คงจะเล่าทั้งเรื่องของนมด้วยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมทำแยกไว้เพราะว่า จะทำเมนูอาหารแบบนี้ครับ เอ๊ะเพิ่งนึกออก ถ้าจะเอาไปก็เอาไปเป็นเซตแบบนี้ดีกว่า จะได้ นำเสนอเรื่องนี้ได้ตามลำดับแล้วกันครับ หาตั้งนาน ไปดูหน้าตานะครับว่าเป็นยังไง ก็นี่ไงครับสำหรับเครื่องทำ Cheese นะครับก็เช็คเข้ามาเช็คดูได้นะครับเครื่องทำ Cheese ก็ใส่นมลงไปเพื่อที่จะทำ Cheese นะครับ ก็ทำให้เห็นก่อนละกันก่อนที่จะไปแยกเป็นเนื้อหาบอกเล่านะครับ เนี่ยเป็น Cheese ก้อนเล็กๆสำหรับนมขวดเล็กสุด ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ แล้วก็ไซส์ G สำหรับไซส์ทองคำ ก็เรียงแบบนี้เลยดีกว่า ในส่วนของรายละเอียดนะครับ น่าจะเช็คที่นมก่อนละกันนะครับก็เป็นนมเบอร์ S นี่แหละนะครับเขาบอกว่าเป็นนมแสนอร่อยส่งตรงจาก วัวแท้ๆเหมือนนมโคแท้ๆนะครับ ซึ่ง <coughs> จะบอกแบบนี้ว่ามันมีปริมาณเล็กน้อยสำหรับนมเบอร์ S ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ส่วนทางด้าน Cheese นะครับ ก็เช็คได้เหมือนกัน เขาก็บอกว่า Cheese เบอร์ S เนี่ยสามารถทำได้โดยการใส่นมลงในเครื่องทำ Cheese นะครับ ก็มีขนาดเพียง เล็กน้อยเท่านั้น ข้อความก็ไม่ได้ต่างอะไรมาก น่าจะแตกต่างตรงรายละเอียดส่วนท้าย ส่วน นมเบอร์ M นะครับ ก็เป็นนมอร่อยจากนมวัวแท้ๆ ซึ่ง จะมีขนาดปริมาณกลางๆด้วยกัน Cheese เบอร์ M ก็เหมือนกันนะครับทำได้โดยการใส่นมลงในเครื่องทำ Cheese นะครับ เบอร์ M ก็จะมีขนาด กลางๆ ก็ขอเช็คให้ดูแล้วกัน ส่วน ทางด้านนะครับ นมเบอร์ L นมเบอร์ L ของเรานะครับ ก็เป็นนมวัวแล้วก็เนี่ยตรงนี้เขาก็บอกว่าปริมาณมันก็จะ แบบเยอะนะครับ เยอะขึ้น ส่วน Cheese ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ลงนมลงในเครื่องทำ Cheese ส่วนเบอร์ L เนี่ยเขาก็จะมีเขาก็บอกว่า จะบอกว่าเยอะไหม ถ้าเยอะนี่มันเหมือนน้ำเหมือนอะไร น่าจะแบบ มันใหญ่มากขึ้นนะครับ ถ้าข้อความมันเหมือนกันกับนม แต่ว่าถ้าดูตามรูปแบบก็แบบ ปริมาณมันก็จะดูแบบใหญ่นะครับ ส่วนอันสุดท้าย สำหรับ นม เบอร์ G นะครับ นมเบอร์ G ก็เป็นนมแสนอร่อยส่งตรงจาก โคแท้ๆนะครับ ซึ่งนมเบอร์ G นี้ก็จะมีปริมาณที่ ค่อนข้างจะเยอะมากๆครับ คือเยอะกว่าเดิม ถ้าเป็น Cheese เบอร์ G ก็น่าจะบอกว่ามัน ไม่ใช่ปริมาณเยอะนะมันต้องเป็นแบบปริมาณที่แบบ มันใหญ่มากๆมากขึ้นนะครับสำหรับ Cheese ที่เราเอานมเนี่ยนะครับที่เราเอาไปใส่เครื่องทำ Cheese ออกมาครับ ก็เป็นเนื้อหาประมาณนี้แล้วกัน ทำเสร็จคือผมก็คงไม่ได้เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ อาจจะมีทำในรายการเมนูอาหารอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่า Cheese มันทำไม่ได้ น่าจะเป็นมายองเนสมากกว่า ก็เดี๋ยวแบ่งไว้เก็บดีไหม ถ้าเก็บก็เก็บเฉพาะเบอร์ใหญ่แล้วกัน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ค่อยว่ากันแบบนี้ งั้น คงจะขาย เฉพาะไซส์นี้แล้วกัน มันทำได้แต่ butter น่าจะเป็นพวกเนยมากกว่า Cheese นี่มันก็คนละอย่าง โอเคก็ ถือว่าเก็บ ตัวทองคำไว้ เน้นอาหารที่แบบคุณภาพไปเลย คือน่าจะเอาแร่ Adamantite ไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อที่ จะไปอัปเกรด yarn maker น่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ ก็สัก9โมงเนาะเขาเปิด เดี๋ยวไปแซมๆเผื่อได้ปลาบ้าง วิ่งลงมาเวลาก็เดินแบบกระชับละ ตกรอบเดียว มันไม่ได้ ไปดีกว่า ก็ใช่โดนัทจาก Elephant Farm ไหม วันนี้ ฉันสามารถทำช่วยอะไรคุณได้บ้าง ก็มีหัวข้อเลือก รอบก่อนๆนี้ผมทำก็ไม่ได้เช็คสามเหลี่ยมให้ดู เดี๋ยวลองเช็คดูแล้วกัน ก็บอกว่าถ้าใส่ขนสัตว์ลงไปเนี่ย ก็จะได้เส้นด้ายพวกไหมพรมนะครับ แต่ต้องใช้แร่ เมทัลมันเป็นแร่โลหะด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ ก็คุณต้องมีแร่โลหะสำหรับที่จะทำสิ่งนั้น ก็เลือกใช้บริการนะครับ ในการทำสิ่งนี้คุณต้องมีแร่ Adamantite นะครับ แล้วก็เงินอยู่ที่ 20,000G ด้วยกัน เลือก yes จอบในการทำงานใช้เวลาอยู่ทั้งหมด 5 วัน ก็โอเคไหม ตอบ yes ไป ก็แอมฉันอยากให้คุณออกไปแล้ว จุดๆๆฉันจะเริ่มทำงานแล้ว ก็หมดภารกิจนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ทำเนื้อหาให้เห็นให้ได้ชมนะครับ งั้นวันนี้น่าจะแค่นี้แต่ว่าต้องไปเช็คในเล้าไก่ก่อน โอเค อุ้มมา ให้น้องหมาออกมาวันที่หิมะไม่ตก ต่อสู้ความหนาวอีกแบบหนึ่งจะได้แข็งแรง ก็หมดนะ แต่ท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอแล้วกันวันนี้สวัสดีแล้วกันครับบ๊ายบายครับ